เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหา
ไม่ที่น้องนั่งคือถ้าน้องนอนใช่ป่ะมันจะโป๊มากเลยอะชุดเนี้ย
เธอครอบครองฉัน
นอนท่าไหนมันก็โป๊น้องก็เลยนั่งดีกว่า ทั้งหมดที่น้องแต่งเป็นการกวนตีนพี่เขาเฉยๆนะทุกคน
หากว่า
น้องไม่ได้จะแต่งชุดนี้จริงๆนะ
ใด มาทำให้
น้องกวักมือเรียก
เขา
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อยากบอกเธอไว้
เป็นแควนกันยอครับ
ฉันผิดไปฉันขอโทษ
แควน ฉันเป็นคนคิดมากแต่เมื่อไหร่
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป เธอมันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลา ดึงหยุดเคลื่อนไหวเมือง
มาแล้วครับนี่ครับไหม
ได้ยิน
อ๋อไป
มาไหน
นอนดิ นอน <laughs> นอนนอน ไป เร็ว
นอน
อะไรนะ
นอน
นอน
ดูดิมันโป๊ะเออไม่บอก
นอนทำอะไรอ่ะ
ทำไมพี่บอกให้นอน
นอน ทำเลย
นอน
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 โอ้ย
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
ต้องนอนท่าไหนนี่
มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลา จึงหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป
อุ้ย
ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉัน
รักนะคะ
ครับ
ไป
คนทั้ง
แล้วไปโซนไหนเนี่ยดูแต่งตัวด้วย
หืม
เออขออย่างเดียวเลยถ้าสมมติแต่งตัวเป็นสิริหรือเล่นสิริถ้ามีคนมากอดพยายามหนีเดินหนีด้วย แล้วถ้าสมมติมีใครทำมีใครมากอดอะบอกเขาด้วยโอเคไหม
ไม่ ได้แต่ไม่มีหรอก เขาจีบพี่สิริกัน
เผื่อมันทะเลเนี่ย
ขอบคุณ25ดาวค่ะ
อาจารย์เปา
เข้าใจ
ห่วงอะ
ทำไมพี่จะไปไหน
ไม่เผื่อเขาไปทำงานแล้วไม่อยู่ไง
อ๋อ
ห่วงอ่ะห่วงอ่ะ
เขาไหมต้องห่วงพี่อะ
ห่วงอ่ะเขาไม่อยากให้เขาแตะตัวเลย ไป
นี่แตะตัว
ไปกันเถอะ อันนี้ได้ครับสำหรับคนพิเศษ เร็ว
พิเศษใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่ไข่สองก้อนเปล่า
เดี๋ยวเราไข่เป็นก้อน
อ๋อเจ้าที่ไข่เป็นลูก
ไข่เป็นฟอง
อ๋อ
ลูกอะไรเล่า
คาตู้อ่ะเขาอุ้มอ่ะมึงไม่แทงอ่ะ
อะไรกูคุยกันอยู่คุยธุระกันอยู่น้อง
เอ๊ะใคร
ขอบคุณ15ดาวค่ะน้องกมล ได้แฟนตัวยงแล้วอุ้ยดีใจด้วย
เมื่อแป๊บนะเดี๋ยวมา
ที่วอคืออะไร
ทำอะไรต่อครับ
ที่วอคืออะไร
อุ้มเขาไปหน่อยไหม ถ้าไปต้องทำอะไรบอกเขานะโอเคไหม ถ้าต้องทำอะไรปล่อยเขาไว้ก็ได้
โอเค
ว่าไง
ที่วอคืออะไร ฮะ ฮะ
ทำอะไรครับ
ถ่ายรูปไม่ให้ยูเธอนะ
ไม่ให้ยูเทิร์นเหรอ
ไม่ให้กลับไปหาใครเท่านั้น
โอ้โห น่ารักจริงๆ
ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีวิธี
ให้เขาลงมาด้วยไหม
ฮะ
ให้เขาลงมายืนด้วยไหม
ได้ งั้นเราเป็นลีนสีกระดาษ
เขาเปลี่ยนท่ายืนแล้วเป็นลินสามฮะลินสี่ยืนเยอะแหละ
แต่ลีนสีเขาโป๊จัง มีลีนไหนดีไหมอ่ะมีลีนไหนอีกไหมอ่ะ
โอ้โป๊เกิน มีลินสองใช่เปล่า อืม
<laughs> ไม่ผิดอย่างนี้ไม่น่าผิด โอ้โหเต็มตัวมาก
ไม่ท่านี่หันมาหันหลังมาให้เขามา
หันหลัง
แล้วยืนสี่ก็ลินสี่ก็ได้ลินสามก็ได้
ลีนสี่ ลีนสาม
ได้หมดเลยเอาที่ถนัด ที่อยากได้
ลีนสามเป็นไง โอเค หมด ได้ละโอ้โหแต่มันเต็มตัวสุดๆเลย ไม่ได้ต้องการให้โทรกลับ มิดหน่อยแต่ฉันก็ต้องมา
โป๊มากเลยอะชุด
ฮะ
โป๊สุด
ให้มันเข้าเซตเฉยๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับแต่งเถอะอันนี้เป็นเราอะน่ารักหมดแหละ
ไม่ว่าจะไม่เปลี่ยนแล้ว
แต่ อย่าเกินไปเขาห่วง
ไม่มีเกินอ่ะ
เอามันห่วงนี่นะ
ก็มันเข้าเซตนี่นะอุ้ยเอ้า
โอ้ย
เอ้าหนูไม่ได้จะต่อย น้องขอโทษ ทำไมมันต่อยเฉยเลยอ่ะ
โอ้ยหน้ากากหายเลยเดี๋ยวก่อนเออแป๊บนึง
เอ้า อุ้ย
จ๋า
เออ พอ พอกดแล้วมันก็ได้ออกเลย
พับจอทีหนึ่ง
พับจอ อุ้ยจุบ โอ้ยขอบคุณครับ เปลี่ยนกางเกงก่อน แสดงว่าแอบดูถึงรู้ว่าโป เราถ่ายชุดนี้จริงดิจริงนั่นดิ นี่ มันไปถ่ายใหม่ได้ป่ะ เดี๋ยวน้องรู้แล้วน้องใส่ชุดนี้ดีกว่า นี่ รองเท้าสีฟ้าอันไหนนะ ใส่รองเท้าตุดอันประจำดีกว่า เอาหูกระต่ายออกก่อน มิดชิดแบบทองม้วนไม่ลากันนะ <laughs> ทองม้วนเขาเป็นฝรั่งเขา speak English เขาแต่งตัว เหมือนจะไปทำงานทำการนะ โอเคเรียบร้อย โอ้แขนแขนอีกแล้วว่าน้องมีปัญหากับแขนจังเลยนะ อันนี้ น่าจะโอเค เสร็จแล้วครับ อยู่หรือเปล่าคนอะไรอยู่เปล่า
อยู่จ้า คนน่ารักอยู่จะเปล่าหรอคนน่ารักแต่งตัวน่ารักจัง
วะ แต่งตัวปกติน่ารักตรงไหน
คนน่ารักแต่งตัวอะไรก็น่ารัก แต่รูปใหม่ไหม เมื่อกี้เขาจะลงรูปแต่มันโป๊มากเลย
โอเคค่ะ
ไปแล้ว
แต่เดี๋ยวไม่ใจ เรายังไม่เคยเห็นพี่โทนี่ร่างเท่เลยสิแต่ร่างป่ะ ร่างเท่เท่ยังไงนะ
ยังไม่ถ่ายรูปเลย
วิเขาถ่ายรูปน่ารักจัง เมียว เธอคิดไปเองทั้งนั้น พอดี
รอให้ทวิตมันหายก่อน
ฉันเองแหละที่ไม่ดี มืดไปไหมนะ มอบ ทำไมมันไม่เปลี่ยน ไม่นะ
เอ้ยมีตังค์กันนะเปล่าขอ200
โอ้โห
ลงมาเรียกอะไร
มีปลาเก๋าใน
กระเป๋าหรือเปล่า
อ่ะ
เอา
ครับ
ไม่ค่อยมาแล้ว เอ๊ะได้ยังนะ ได้แล้ว แต่มันมืดจัง ร่างเท่โคตรเท่ ชักอยากเห็นซะแล้วสิ ตอนนี้มันมืดแสงไม่มีใช่ ร้องเพลงยากหรือเปล่า ถ้าบีบคอนี่น่ากลัวนะ ร้องเพลงยากกับเปล่า ตอนที่ดัดเสียงเหรอ ไม่ยากนะ
อ่ะน่าเขียน
บีบคอดูแลวเกือบตาย
ไปแล้ว
บีบคอดูแลวเกือบตาย แป๊บหนึ่งนะโอ้ยรั่ว เมนนี่ทำรั่ว เออเหมือนกันลิ้นพูด เหมือนกัดลิ้นพูดมันไม่ได้กัดลิ้นนะแต่ว่ามันเหมือนมันเกรงลิ้นให้ลิ้นมันไม่ค่อยกระตุก ให้พูดเหมือนลิ้นแข็งอ่ะ เสียงเบาแล้วผมคิดไปเองฮัลโหลคิดไปเองนะ ร่างออริจิที่เป็นเห็ดอะนะ เมื่อก่อนเฮียเท่นะ จริงเหรอ น่ารักจัดขนาดนี้ เท่จะเป็นยังไงนะ จะว่าอะไรไหมถ้าน้อง ทำขนมจีนกินแป๊บหนึ่ง ทุกคนใครหิวก็รีบหาอะไรกินนะครับก่อนที่มันจะดึกไปมากกว่านี้ ขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง คิดถึงเสียงประเสริฐ พอพอพอ โอ้ยจนอาย อะไรเสียงในเกมเป็นไร เสียงในเกมเบาเหรอ
จุด10เหรอเฮีย
เปล่าเปล่าพี่ไม่รู้เลยจุด10มากี่โมงได้ขายจุดหนึ่ง
สักเรื่องวันจันทร์
เอ้ยขายเวลาจุด10อะ
เฮียจุด10เออเฮียไปกลับเข้าประกาศเขียวหน่อยเฮีย